สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋
แล้วก็
official นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ
นี่มา
เครื่องเสียงงานบวชนะครับเอ้ย
ป้าหน่อง
เครื่อง
ครับคุณป้าหน่องครับคุณป้าหน่อง
เครื่องเสียงงานแต่งการงานแต่งเพื่อนนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นพี่
อ่าตอนนี้ก็ได้ครับ
พี่ไส้เพื่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพามารีวิวนะครับ เครื่องเสียง นะครับ อ่าเรากินข้าวแล้วแล้วนะครับ สวัสดีครับไอ้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอันนี้ อยู่กับทีมงานอย่างเนาะครับนี่
อ่าเชิญครับ
อ๋อนี่อยู่ของไอ้อาล่างครับ
เออ คุณป้าหน่อง
อาล่างนะครับ ของทีมงานหนุ่ม
คุณ
นมอาล่าง
หนุ่มนรินทร์
พ่อสายันนะครับ
ครับ
นะครับหนุ่มนรินทร์เครื่องบริการเครื่องเสียงนะครับ
อากราบครับ
ใช้งานต่างๆนะครับ
อ่ากราบ
วันนี้ก็
เสร็จแล้วยก
มาในชุด อ่าสี่คูณสอง
สี่คูณสี่
ขันดอกไม้
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่เสียงกลางเป็น
มาใส่ เออ
อย่างกลางมันเป็นของไอ้อเมซอน
อเมอเมซอน
ฝากครับ
ตู้หนึ่งมี
มีจัก
พ่อ
สองดอก
มีโดยมีสองดอกเนาะ
ไม่ ฝาก
ครับอ๋อ
สองตู้ก็เป็นสี่
อ่ะ
เป็นสี่
เป็นสี่คูณสี่
ส่ง
นะครับแม่เซตสี่คูณสี่นะครับ
ของสำรวยนะครับเครื่องสมบัติสมมา
นี่ก็มาเบิ่งนะครับ ทุกอย่างก็จะเน้นเป็นของดิจิตอลหมดนะครับ ผมบ่ว่าจะเป็นของมิกเซอร์
ไปเลย อันนี้ฝากไปเลยครับ
นะครับมิกเซอร์เป็น เอ็กซ์ เอ สิบสอง นะครับของ
ยกทั้งสองคนทั้งสองคนประคองช่วยกัน
ของของของ Behringer ป่ะครับ
แม่นะของมาเลเจอร์
Behringer นะครับ มีทั้งเบิดสิบสอง
ครับผม
channel
ก็เดี๋ยว
นะครับนะ
ตอนนี้ ครับรับทั้งสองท่านทั้งสองคนแล้วก็ใส่ขันเอาไว้เออ
แล้วก็ processor นะครับ
ท่านก็จะผูกข้อไม้ข้อมือช่วยประคองลูกประคองประคองเออประคองแฟนก่อน
เป็นของ Marani นะครับตัวนี้ก็เป็นของ
เออ
ดี พี เอสองศูนย์
แล้วก็เวลาผูก
ตัวนี้สามารถจูน เอฟ เอ อาร์ ได้
เจ้าบ่าว
แม่นครับ
นะครับ สามารถจูนได้
แฟนก็ประคอง
ได้
จูนได้ได้จูนอยู่บ่ไอ้
เออประคองประคองเวลา
จุดเหรอครับ
จูนเนาะ
เออนั่น
อันนี้พี่จูนเองแม่นบ่
บอบอ
เรื่องไหน
อันไหนที่ท่านไม่ได้มาเขาก็
หายเพิ่นเพิ่นจุดไหนยุงเทพ
อ๋อจูนให้กรุงเทพ
จะฝาก
จุดนี้มาจากกรุงเทพเลย
ของสมนาบุญคุณนะครับ
มากรุงเทพแม่นบ่
สำหรับทั้งญาติ
ใส่อยู่กรุงเทพมาก่อนบ่ครับ
แม่นครับใส่กรุงเทพมาก่อน
ฝ่ายเจ้าบ่าวเพิ่นบ่ได้มาก
โอ้อายุกรุงเทพมาก่อน
แม่น
กับทั้งลูกไผ่ก็สิ
เพิ่งลงมาอยู่บ้านได้เดือนหนึ่ง
ฝากไปให้
มาวังว่ามังสงกรานต์
ฝากไปให้ครับขอกราบขอบคุณนะครับ
อ๋อครับ
คุณพ่อ
ตอนนี้ได้ใส่ไว้
คุณป้านะครับ
อี คิว
อันนี้ที่คิวใส่แค่มอนิเตอร์
ที่ วันนี้ท่านได้
มอนิเตอร์เนาะ
ใช่เอามาคุมมอนิเตอร์ซื่อ
มาคุมมอนิเตอร์
รับไหว้
แม่นกันที่เอบริใส่
ซื่อ บ่ได้ใส่นะครับ
แม่นครับ
นะ แล้วก็มีปลั๊กไฟของ เอ็น ที
ครับเชิญ
เอ็น ทีเอส นะครับผมตัวนี้ปลั๊กไฟ
คุณไพรัตน์ครับเชิญครับ
แล้วก็ มีหม้อนึ่งไฟนะครับ
คุณไพรัตน์ขอเรียนเชิญครับคุณขอเรียนเชิญ
หม้อนึ่งไฟ
ไว้ไอ้
ที่
สามสิบแอม
สามสิบแอมป์ครับ
ครับเชิญครับเชิญ
ของอย่างนี้ครับไอ้
พร้อมพร้อมทั้งสองคนครับ
จักของอีหยังดอก
คุณไพรัตน์กับ
อย่างน้อยมันบ่ได้บอกยี่ห้อเนาะ
ภรรยาของท่านครับเชิญครับ
อันนี้ก็หมู่ว่าจะได้ยินเสียงบ่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเว้าไมค์นะครับเนาะอ่ะมาเบิ่ง อ่าขุมพลังของเพิ่นนะครับตัวแรกครับผม
แรกเป็นของ
พีเอ็น Sound
ครับเป็นของ เอ็ม เค เก้าพันสอง
สองพันสองตัวนี้ใส่ครับ
กลางแหลม
กลางแหลมสองใบนะครับ
แม่น
channel ละใบเลยบ่
สองใบ แนวละใบเลย
โอ้อิ่มๆไปเลยนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้
ครับเรียนเชิญครับ
พันสอง
พันสองตัวนี้ครับ
สอพัฒนาลุงลำเพื่อนกับมาหอดเราจะเพิ่มซอยเข้ามา
โลเย็นเอลพันสองใส่
มอนิเตอร์เนาะ
มันก็ได้ซอย
มอนิเตอร์
มาผูกแขนก่อน
มอนิเตอร์ มอนิเตอร์มีสองใบนะครับ
อย่าเพิ่มซอยมันสิเหลิมกัน
ก็ข้างละ
บ่ได้บอกว่าครับอีซอยหรอกบ่นั้นมาก่อนแต่เสาๆยังไม่ได้ซอยอยู่
ข้างละใบไปเลยเนาะ ครับผม ก็มีของ Vortex
ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการชาญชัยคำเครื่อง
สามพันหก
นะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เด่นที่สี่โอห์ม
แม่น
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องแก้ว
โหลดสี่โอห์มนะครับผมนี่ Vortex นะครับสามพันหกอาร์เอสนะครับ
เชิญครับเชิญครับทั้งสองท่าน
ตัวที่
นี่ท่านก็เดินทางมานะครับเป็นสักขีพยาน
ข้างละ สี่โอห์ม ก็เปิด บริสุทธิ์ปานใดเนาะ
แม่นก็เปิดไปครึ่งครึ่ง
ครับ
เปิดเครื่องเครื่องนะครับเด่น
บ่
ปลอดภัยไว้ก่อน
มานั่งนั่งข้างบนเลยครับนั่งข้างบนเลย
ปลอดภัยไปก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนี่ครับเปิดเครื่องเครื่อง
เออ นั่งข้างบนเลยครับ จะให้ลูกหลานได้
เดี๋ยวพามาเบิ่งเครื่องเสียงกลางนะครับผม
ได้กราบได้ไหว้นะครับ
เสียงกลางตัวนี้เป็นปากยังไง
ก็จะเป็นปากสิบสองปากโหลดสิบสอง
เหมือนเดิม
อ๋อ ปากโหลดสิบสองเนาะ
อ่านั่งลูกนั่งนั่ง
ปากโหลดสิบสองใบหนึ่งก็มีอยู่สอง
ครับครับ
มีอยู่สองดอก
อ่ายก
สองดอก
ไอเสียงแหลมกับสองดอกเสียงกลางกับสองดอก
เออขันดอกไม้นะครับขันดอกไม้
เป็นของอเมซอนนะครับ
แม่นของ
ให้กับ
ของช่างน็อตนะครับเนาะ
ของสนอด
คุณพ่อคุณแม่
ช่างน็อต
อเมซอน
ครับ
ครับ
อ่า
ถ่ายภาพมาสวยๆเลยครับ
แล้วก็มาเบิ่งซับเบสนะครับ
ครับผม ครับผม
ระเบสเป็นโทโบ
เป็น
อ่ะเฮ้ย
เทอร์โบ
แมนดอกสิบแปด
เออประคองประคองช่วยกันประคองช่วยกัน
ต้นออดิโออยู่ที่ไหนครับนี่
แมนครับต้นออดิโอ
อยู่เฮ็ดอยู่ไสครับ
จากบางพี่
เออไม่เป็นไรครับ
บางพี่บ่
แมนครับมาจากบาง
ประคองด้วยครับ
โอ
ค้รับผมครับผม
ชุดนี้มาจากบางพี่
กล้องครับ
ชุดนี้มาจากบางพี่นะครับผม
โอ้สวยครับสวยมากเลยครับ
ใส่ดอกอีหยังครับไอ้
เป็นดอกของทางร้านเลย
ของ
ของต้นออดิโอเลยแมนประเทศเองเลย
ต้นออดิโอเลย
ครับขอบคุณมากๆ
ดอกของเพิ่นเลย
ใส่จักวัตต์ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
พันสอง
พันสองร้อยวัตต์โครงหล่อเนาะ
เออ
โอ่งรอ
ท่านต่อไป
พันสองร้อยวัตต์
ไว้สี่นิ้ว
ท่านประคองครับท่านประคองเชิญครับ
เปิดแต่ว่าอยู่เฮือนโอ้ยเครื่องเสียง
คุณปู่คุณปู่นี่เนาะ
คักอีหลีนะครับ
คุณพ่อเนาะเออ
คือเสียงเบสลอยดีอยู่
ครับ
เชิญครับ
ลอยดีแล้วก็ได้ได้ลูกนะผมฟังเบิ่งคมอยู่
คุณพ่อประคองครับคุณ
นะครับ
ปกติมันจะเรียนแปดคูณแปดอันนี้เอามาครึ่งหนึ่ง
พ่อประคองเชิญครับ
อ๋อปกติใส่
แม่น
เออ
เซตแปดแปด
มานั่งให้
แปดคูณแปดเนี่ย
คูณแปด
ลูกหลานได้ ขอบุญขอคุณเขาเรียกว่ากราบไหว้
เสียงกลางก็ นะครับแบบพุ่งนะครับผม
นะครับวันนี้ กราบไหว้ นั่งนั่งข้างบนเลยครับเออ
<laughs>
ครับเออกราบลงครับ
คนคนละทีมงานบ่ครับกับที่มา
คนละทีมงานคนละทีมงานแม่น
เออแล้วก็ยก
อ๋อ
เพิ่นก็มาต่างหาก
ขัน
อ๋อ ผมบ่ยังดอกบ่ทันบ่บ่ทันได้เห็นเครื่องมาลงอะนะ
ดอกไม้ ขันดอกไม้
อ่าก็มื้อนี้ก็มีงานแต่งนะครับก็มี
เพื่อจะขอบุญคุณต่อท่านนะครับ
อ่า
ครับผมสวยๆครับเป็นวาแล้วก็
เวทีเครื่องเสียงมานำนะครับผมก็เป็นเซต สี่คูณสี่
เกิดฝนกันเนาะป่ะ
มอบของชำร่วย
ครับ
นะครับ
อยู่ไสเหรอครับ
โอเคครับ
โอ้ยเหือกระแต
ผมอยู่นี่ครับบางแก้วนี่ครับ
เหือแตกก็เลยครับ
โอ้เอาแก้วเลย
แม่นครับ
ขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณมากๆท่านมีอะไรจะผูกข้อไม้ข้อมือก็แล้วแต่นะครับ
อันนี้ก็เป็นรับรับรับเป็นรับงาน
ครับหมดแล้วยังคุณพ่อหมดแล้วนะ
ได้เนาะ
แม่นครับ
ครับผมขอกราบขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับ
รับงาน ผู้ใดอยากใช้ก็ ใครอยาก
ก็คงจะเข้าพักก่อนนะครับสำหรับเจ้า
ได้ ติดต่องานนะครับแถว
ฝากกันละครับเบอร์โทร
สาวเจ้าบ่าว
เบอร์โทรนะครับ
แล้วก็เชิญท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมรับประทานอาหาร
หนุ่มนครินทร์บริการเครื่องเสียง
กันเหลืองตะบนแก่
นะครับแล้วก็หมอลำ
ตำบลการเหลืองตำบลแขนะครับเบอร์โทร
ก็คงจะ แต่งเนื้อแต่งตัวใกล้จะเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้ว
ศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดแปด
ออกเลยเผยวาจาโดยหลด
หนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับอยากได้
ครับผมเชิญครับ
บริการเครื่องเสียงนะครับ ไปสมโภชงานนะครับบ่ว่าจะเป็นงาน ทุกอย่างนะครับ อยากได้เครื่องเสียงดีเสียงดีมาตรฐาน นะครับผมชุดนี้ บ่ผิดหวังครับชุดนี้ครับผม โอเคครับ รีวิวกะเบื้องต้นกะคร่าวๆพอปานนี้นะครับผม บ่ได้เจาะรายละเอียดหยังหลายนะครับผม นี่ก็ขอฝากไว้นำแหน่กันแล้วกันครับผม ครับ เดี๋ยวบ่แน่บ่แน่อาจจะได้รีวิว นะครับ เครื่องเสียงศรีสะเกษนะครับ ต่อซาวนะครับผม ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาต จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ